สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คดีจะพลิกหรือเปล่า เอาแล้วแม่แอฟ ทักษอร ซัดสตอรี่ปมข่าวลือรักใหม่ งานนี้ชาวเน็ตเผือกไม่จบ มีเรื่องมาอัปเดตจ้า กับกรณีสาวแอฟ ทักษอร ผู้กำลังตกเป็นกระแสข่าวลือร้อน หนักๆ ถูกเพื่อนพิธีกรสาวชมพู่อารยาแซวในรายการสามแซบซุ่มคุยกับเด็กอยู่ จนเป็นเหตุให้ชาวเน็ตทั้งขุดทั้งโยงหนุ่มคนนั้น จ้าละหวั่น ไล่รายชื่อมาก็มีตั้งแต่ ต่อธนภพ ตีธนพล หมอเหน่ง และนักการเมืองคนดัง ทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล ต่อมานักข่าวตัวแม่ชื่อดัง ได้เปิดเผยรายงานอ้างว่าได้คุยกับแม่แอฟถึงเรื่องข่าวต่างๆ กับหนุ่มๆทุกคน รายละเอียดตามนี้ ที่แม่ชมเปิดประเด็นไป เวลาไปถ่ายสามแซบชอบแซว อยากให้แม่แอฟมีแฟนใหม่ ส่วนน้องต่อธนภพตัดไปได้เลย ตั้งแต่ถ่ายละครจบก็ไม่ได้ติดต่อกัน ส่วนกับพิมพิธารู้จักกันมายาวนานมาก รู้จักทั้งต่ายชุติมา บ้านอยู่แถววิภาวดี เห็นคอมเมนต์ไม่ต้องตกใจ เพราะรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ แอฟยืนยันชัดเจนว่าช่วงนี้เหงามากไม่มีคนคุยเลย ทุกวันนี้ตื่นตี 4ขึ้นรถตู้ตี 5ไปถ่ายซีรีส์ให้หม่อมน้อย ส่วนน้องที่หน้าตี๋ๆน้องบอยแบนด์ชื่นชอบแอฟเฉยๆ คนนี้แอฟบอกว่ารุ่นหลานไม่เกี่ยว แอฟยืนยันว่าตอนนี้โสด เหงา จีบได้ แต่จะว่างหรือเปล่าไม่รู้ เพราะอยู่กับหม่อมน้อยตลอด กระทั่งล่าสุดดูเหมือนคดีจะพลิก เมื่อสาวแอฟโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่แชร์ข่าวดังกล่าว พร้อมกับข้อความสั้นๆว่า นี่ไม่ใช่บทสัมภาษณ์ของแอฟนะคะ แอฟยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับที่ไหนเลย เอาละสิ แม่แอฟบอกมาแบบนี้ งานก็ไม่จบสิจ๊ะ เพราะชาวเน็ตจอมเผือกได้แห่ แปลมโนใส่ข่าวได้อีกว่า หรือจะหมายถึงข่าวที่ปฏิเสธทั้งหมดนะไม่จริง แต่ที่จริงคือมีคนที่คุยอยู่รวมในนั้นด้วยหรือเปล่า นั่นไงล่ะ แต่ไม่น่าจะใช่หรอก แม่ก็บอกอยู่ตรงๆว่าทั้งหมดนั้นไม่ได้เป็นคนพูด ก็แปลได้แบบตรงตัวชัดขนาดนี้ ชาวเน็ตยังจะมาแปลให้ความหมายผิดเพี้ยนกันไปอีก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ